ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นจะไปดอยภูลังกา ไปทางนี้แล้วก็ไปทางโน้นไปเชียงคำ มันมีต้นไอ้เนี่ย ต้นดอกคำฝ้ายอ่ะสองข้างทาง
สวยมากครับลุง
สวยมากอยู่ที่สำนักงาน ตำบล ฝายห้วยฝาย
ฝายกวาง
ใช่ไหม ฝายกวางเทศบาลฝายกวางเชียงคำครับสวยช่วงเนี้ย
อำเภอเชียงคำ โอ้สองข้างทางข้างนู้นก็มีครับลุงอ้วน
ตรงนั้นก็มี
ซูมซูม
ตรงนู้นก็มีสวยมาก
นี่ครับเต็มสองข้างทางเลย
สองข้างทางเลย เหมาะสำหรับจะมาถ่ายพรีเวดดิ้ง
<laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าเทศบาลตำบลฝายกวางนะครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ โอ้ดอกสีเหลืองสวยมากครับ สองข้างทางเลยครับ นี่ครับตลอดเส้นทางเลยครับสีเหลืองสวยมาก ดอกเยอะมากครับ เต็มสองข้างทางเลยครับ เส้นเชียงคำนะครับ เชียงคำพะเยา มุ่งหน้าไปภูลังกาครับ เดินยัง ไม่ใช่ <laughs> ต้องเดินแบบ